เดี๋ยวแทง
เดี๋ยวถีบ
น่าต้องรีบ
ถ้าเดี๋ยวดู
ผมไม่เหี่ยม
เตรียมหูกูจะหัน
ผมเลยขย้ำแล้วก็ยามต่อแย
ผมเลยต้องแย่ตีนยัน
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้เยี่ยมเฮ้ย มึงทำแบบนี้ได้ยังไงวะ ดวงใจแฟนของกู ถ้ามึงทำเช่นนี้ไม่สมควรเป็นลูกผู้ชาย
กูอยากจะได้อะไรกูก็ต้องได้
เช่นนั้นมึงกับกูเจอกันไปเยี่ยม
ไม่ต้องเข้ามา
ระวังด้วยระวังด้วย
จัดการ
สู้มัน เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเฮ้ย
มึงฟันหน้ากู กูจะกลับไปฟ้องพ่อกูให้ทางการเอาตัวมึงเข้าคุก
ไปซะ
ไปเลย
ไปซะ
ไอ้ขี้ฟ้อง
ลุง
เฮ้ย
เรื่องนั้นช่างมันก่อนฉันเป็นห่วงแฟนฉันดวงใจ
ดูก่อนที่เป็นไงกันบ้างเนี่ย
ดวงใจ แม่คุณเอ้ยโหดวงใจ
คุณ
ดวงใจ
พี่บรรจง
ขวัญเอ้ยขวัญมาแม่คุณเอ้ย
โอ้ยเป็นไงกันบ้างเนี่ย
ว้าย ตายแล้ว
โอ
เป็นยังไงบ้าง
้ใช่เธอตายแล้ว
เจ็บตรงไหนบ้างดูสิเนี่ย
หมายถึง
เนื้อตัวเปื้อนไปหมดเลย
อุทานค่ะ คุณหมอเป็นอะไรบ้างเปล่าคะ
ฉันไม่เป็นไร
คุณหมอขาเป็นอะไรหรือเปล่า
นี่
มาด้วยกัน
ดวงใจไม่เป็นไรหรอกแต่นู่นสภาพยับเยินมากเลยนะ
โอ้ย
เขาเป็นนางพยาบาล
อะไรนะ
นางพยาบาล
เป็นนางพยาบาล
ใช่
บอกเขารักษาตัวเองก่อนดีกว่ามั้ง
ดวงใจ ขวัญเอ้ยขวัญมาดูสิ จะไม่ต้องกลัวแล้วนะถ้ามีพี่อยู่เคียงข้างพี่จะปกป้องเจ้า
ขวัญเสียก็ปอบสิปอบซะเลย
สัญญา
พี่สัญญาพี่จะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี
จริงนะ
จริงๆจ้ะ
อย่าทิ้งเขานะ
ไม่ทิ้งพี่ไม่เคยทิ้งอยู่แล้ว
ปอบหน่อยปอบหน่อยปอบหน่อย ดูเขาหวานดูเขาหวานกันดูเขาซะ มันเขี้ยว
ใจทั้งใจ พี่หมายจับจองพระทูเนื้อทองคู่ครองนงคานพี่มาสมัคร เอารักสมานนึกว่าทาน สงสารหน่อยเธอ
น่าสงสารจริงเหรอ คำทุกคำกลัวช้ำกว่าใครเจ้าชู้ ผู้ชายมันหมายละเมอ แต่ใจเลอทัก อยากจะรักเธอหัวใจอยากเจอ แต่คนรัก
นี่แหละ
จริง
พี่นี่แหละรักจริง
แน่ใจนะ
แน่ใจจ้ะ
สาบาน
สาบาน ยอดชีวัน แม่ขวัญชีวา
รักหญิงสัญญาศรัทธาอย่าทิ้ง
คำหวานหวานไว้ ดวงใจรักจริง
ห้ามเท
ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งก็กัน โดนใจเมื่อได้มองตาเป็นสื่อภาษาแทนว่ารักเธอ เพียงพอเป็นข้อเสนอผู้หญิงอินเตอร์ทุกๆสไตล์
ฟังคำพูดสัมพันธ์ให้เราตื่นตันคำหวานยอดชายความจริงให้ยิ่งชื่นใจ มันมีอะไรความหมายตอบมา หวานเขาว่าเป็นลมถ้าหากว่าขมเขาว่า เป็นยา
ทุกคำพี่จำนันจาเป็นสื่อภาษาแทนว่ารักเธอ
ดูเขาหวานดูเขาหวานชื่น
กามเทพประทานให้พบชายชาญยอดอัศวิน มัทุรสกำหนดบทอินมาอยู่ในศีลให้เราคู่ กัน
เหมือนกับวิมาดาที่ครูกุมภาพี่ชาละวัน คุณแผนเมืองการได้คู่จอมฟันก็คือวันทอง เหมือนกับวงดีสีและนาฏและปีที่ตีคู่กอง
ให้เราได้เป็นคู่ครองให้รักสมปอง ปกป้อง ตลอดไป
ขอ กอดสักที
อายเขา
ขอ หอมสักที ขอตรงนั้นอีกที
อะไรน่ะน่าเกลียด
ก็ หอมแก้มหอมแก้มซ้ายมันก็ต้องหอมแก้มขวา
อะไรคะ ใจหายแวบ
เต็มใจ ให้พี่ใช้ฟรี ไม่อัน
โอ้ โอ้ละเนออย่างนี้ก็เจอ กัน
โอ้ย โอ้ แหม
เชื่อใจพี่นะ
เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ถึงแม้ว่า
ปอบขวัญเรียบร้อยแล้ว
พี่บรรจงคนเนี้ย
เป็นไง
จะไม่ร่ำรวยสักเท่าไหร่แต่ความรักที่พี่มีให้กับดวงใจเนี่ย มันยิ่งกว่าชีวิตของพี่นัก
ฉันขอแค่อย่างเดียววันนี้พี่รักฉันยังไง วันข้างหน้า ฉันก็ขอให้พี่นะรักฉันเพียงผู้เดียวห้ามปันใจไปให้คนอื่นนะ
ดวงใจ คือว่า
จง
อะ
<laughs> คุยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
ปอบเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
จงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ลุง ได้สมสู่กับสัมภเวสีสักหน่อยได้ไหม
ว่าใช้ศัพท์ให้สูงๆหน่อย
ลุงจะคุยกับยมพบาลเหรอ
โอ้โห
พยาบาลพยาบาลค่ะ
อ๋อพยาบาลพยาบาลพยาบาล
พยาบาล
พยาบาลค่ะเชิญคุณหมอมาคุณหมอก็ไม่ใช่เล่นนะคะอ่อนระทวยเวลคทามาเลยใช่ค่ะ
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน
คุณพยาบาล
สวัสดีครับคุณพี่ขา
โอ้โห
ถามจริงๆอะ
ทำไมล่ะ
นั่นผมหรือหน่อกล้วยคะ
ไอ้ผมไม่ได้ พยาบาลที่โรงพยาบาลคุณใส่รองเท้าบูทเลยเหรอครับ
ขา ต้องเดินป่าอยู่ตลอดไปอสค่ะ
เห็นเขาไหมหวานๆกันเมื่อกี้
หวานแหววเลยค่ะ
นาน้องอยู่ไหนนาน้องอยู่ไหนอ๋อ
หนู ทำไงคะ ให้เป็นโนราสักนิดหนึ่งได้ค่ะ
นาน้องอยู่ไหนนาน้องอยู่ไหนอ๋อเดี๋ยว คุณพยาบาลครับ
ค่ะ
ผมว่าออกทีวีไม่ต้องแบะเหลี่ยมมากดีกว่าฮะ
ให้ไอ้เหลี่ยมมันมี
เอาแค่พองามแบบกุลสตรีดีกว่า
เป็นคนเหลี่ยมเยอะนะคะ
อะไรนะ
เหลี่ยมเยอะ
ครับผมมองแล้วเหลี่ยมเยอะมากคุณ
อย่างนั้นเอานิดเดียว
นิดเดียวพอ
เป็นโนราให้ค่ะ
เป็นนอราได้
please
ได้จริงไหมอะ
ได้จริงค่ะ
นาน้องอยู่ไหนนาน้องอยู่ไหนอ๋อ
นาน้องโยนี่นาน้องโยนี่ อ่ะ
ฮะว้ายได้ดีนี่ได้ด้วยได้ด้วยหมูกน้องอยู่ไหนหมูกน้องอยู่ไหน อ๋อ
หมกน้องอยู่นี่หมกน้องอยู่นี่ อ่ะ
เห็นไหมถามอะไรตอบหมดเดี๋ยวถามต่ำลงมาเรื่อยๆอ๋อ
ดีดีดี
ปากน้องอยู่ไหนปากน้องอยู่ไหนอ๋อ
ปากน้องอยู่นี่ปากน้องอยู่นี่ อ่ะ
ถามปากก็ตอบ คอน้องอยู่ไหนคอน้องอยู่ไหน อ๋อ
คอน้องอยู่นี่คอน้องอยู่นี่ อ่ะ
ขนมน้องอยู่ไหนนมน้องอยู่ไหนอ๋อ
นมน้องอยู่นี่นมน้องอยู่นี่ อ่ะ
ทองน้องอยู่ไหนทองน้องอยู่ไหนอ๋อ
ทองน้องอยู่นี่ทองน้องอยู่นี่ อ๋อ
เดี๋ยวต่ำลงมาอีกหน่อยต่ำลงมา
ต่ำลงต่ำ พี่บ้า
ตายทองน้องคืออะไรตายทองน้องคืออะไร อ๋ออ๋อ
ตายทองน้องหรือไม่ตายทองน้องหรือไม่ตายทองน้องหรือดูดูหรือดู หรือดูเอา ถอยเหลือเขาเว่า ถามโลโปเลย
เดี๋ยวอะไรก็ดีหมด
อะไรคะ
คำสุดท้ายอ่ะ
ทำไมคะ
ถามสักคำ
ไม่ถามถามว่า
มึงร้องอะไร
อ๋อหมายเธอก็บอกว่าแล้วว่ามึงถามต่ำถามต่ำมันรู้ด้วยแล้วค่ะ
อันนี้คุณพยาบาล
เอาอย่างนี้ คุณพยาบาลน่ารัก
พยาบาลรู้จัก
ดวงใจ
มาก
กันไว้ก่อนนะคะ
อันนี้หยอกล้ออยากให้มีความสุขกัน
ไหนๆเนี่ย เจ้าก็เรียนมาเฉพาะทางอยู่แล้วถ้ายังไงเนี่ยไปช่วยรักษาแม่พี่หน่อยได้ไหมล่ะ
ค่ะ
นั่นดิ
ได้สิจ๊ะพี่ เพราะฉันน่ะตั้งใจเอาไว้แล้ว ว่าที่ฉันเรียนจบมาฉันจะมารักษาแม่พี่นั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปด้วยกันจะไม่ต้องกลัวนะ
เรียนจบสูง
ถึงเสียงพี่จะดังเนี่ยแต่พี่ก็รักจริง
ห้ามดุเขานะเขาขี้ตกใจ
ทำเป็น
ไม่ดุหรอก
ไปงั้นไปด้วยกัน
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกัน
ไปค่ะคุณหมอค่ะสวัสดี
แม่ฉันต้องหายคุณพยาบาล
นี่จะไปช่วยรักษาใช่ไหมเนี่ย
จ้า
แม่ฉันต้องหายลุง
ถ้าไม่ได้หนูแล้วก็ไม่ยังไงล่ะค่ะ
ไปพาไปบ้านเราดีกว่าไป
เป็นผู้ชำนาญการ
อย่าลืมอุปกรณ์ครับคุณพยาบาล
ค่ะ สุภาพบุรุษน่าจะถือให้
รักเอ่ยรักแน่จะไม่เปลี่ยนแปลงรักเดียวที่มีขอให้รักมันผูกสัมพันธ์รักมันไมตรีอย่าได้คิดหลบหนีโปรดปราณีน้องนี้คนเดียวชายใดไม่ขอของเกี่ยวจะรักเดียวคือยอดดวงใจ
พี่รักจริงรักจริงรักจริงพี่รักจริงไม่ทิ้งเจ้าไปคู่สร้างคู่สมคู่ชมคู่ชายมอบให้ไว้อยู่ในตำนานจงเชื่อใจเชื่อใจเชื่อใจเชื่อพี่ชายสัญญายืนยันชั่ว
โอ้โห มีสปริงมีสปริง
เก่งค่ะ
ชีวิตชั่วนิจนิรันดร์ขอยึดมั่นประคองคู่เอ๋ย
ไปจ้ะ
ไปบ้านพี่
ไป
ไปด้วยกัน
ไปรักษาแม่พี่
คุณพยาบาลไปครับไปครับเชิญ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 เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เหนื่อยใจกับพวกลูก
พ่อ ช่วยฉันด้วย
พ่อจ๋าช่วยฉัน
ๆพูดยังไม่ขาดคำเลย
พ่อช่วยฉันด้วย
ด้วยพ่อช่วยฉันก่อนนะพ่อต้องช่วยฉันนะ
ทำ เดี๋ยวใจเย็นๆลูกเอ้ย
ช่วยฉันด้วย
นี่เจ้าเหี้ยมข้าวหอม
อะไรพ่อ
เอ็งมีอะไรอีกเนี่ยวันๆมีแต่เรื่องแต่ราว
พ่อไม่ช่วยหนูหนูไม่ยอมหรอก
เดี๋ยว
ใจเย็นๆเงียบ
ไอ้เหี้ยม หน้าเอ็งไปโดนอะไรมาเนี่ย
พ่อเห็นไหมหน้าฉันแหกเนี่ย
แหก
เอ้ย
แหกมาเลย
ข้าวหอม ไม่ล้อพี่เขาอย่างนั้นสิลูก
ขาพ่อ
นี่เอ็งไปโดนอะไรมา
ฉันเนี่ยไปกินเหล้าอยู่กับอาสองคน
ใช่
แล้วไอ้บรรจงมันมาจากไหนไม่รู้มันมาฟันหน้าฉันเนี่ยพ่อ
ฟันหน้าเองเลย
ใช่
แล้วเจ้าล่ะ
พ่อฉันก็เหมือนกันนะฉันเดินของฉันอยู่ดีๆพี่บรรจงอะนะเข้ามาหาฉัน แล้วก็มาไล่ปลุกปล้ำฉันนะพ่อ
เฮ้ย
ฉันไม่ยอมนะ
นี่น้องพี่ไอ้บรรจงมันใครวะ
ว่าไงพี่ ไอ้บรรจงก็ลูกของไอ้ปัตตภีไงล่ะ
น้อยไอ้ปัตตภีเหรอ
ไปเลยพ่อ
ไปเลยพ่อไปเลยไป
เฮ้ยเดี๋
อะไรนะ
ยวก่อน
พ่อจะไม่ช่วยฉันเหรอ
ทำไมล่ะพ่อ
เดี๋ยวพ่อลืมไปพ่อทำหนังสือสัญญาไว้ถ้าเกิดว่าไปทำร้ายครอบครัวมันพ่อต้องโดนยึดทรัพย์มาสิ
ฉันเสียหาย
หนังสืออะไรฉันไม่รู้จักหรอก
พ่
แต่พ่อต้องแก้แค้นให้ฉันนะ
อแก้แค้นไม่ได้ลูก
ฉันเสียหายนะพ่อ
พ่อจะแก้แค้นให้ฉันไหม
ไป
โอ้ยโอ้จะฆ่าพ่อเลยเหรอเอางี้หัวคิดของพ่อเนี่ย พ่อเองนั้นจะจัดการเองขอให้เจ้า พาไปบ้านมันบ้านมันอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวฉันจะพาพ่อไปเองพ่อตามฉันมา
ไป
ไปเลยพ่อ
ไปลูกไปลูกไป ไป โอ้ย
พรจ๋าพร ลูกไปตามหมอสวยๆ
หมอสวย
หมอสวยๆมาเป็นเพื่อน
เข้าไปในบ้านกับพี่
มาเป็นเพื่อนพร
พี่จะพาไปหาแม่หาพ่อ
เป็นเพื่อนเล่นเป็นเพื่อนเล่น
มีเพื่อน
รับรองภัยเองหายแน่
อยาก
เพราะเจ็บ
พ่อครับ
อ้าว มาแล้วมาแล้วลูก
แม่ครับ
โอ้โอ้โอ้
แม่ครับ
ใจไหว้จ้า
จง
ผมจง
อันนี้ไงหมอสวยไหมหมอ
สวย
นุ่นเจียมลูกเจียม
พ่อ ฉันไหว้จ้ะแม่ฉันไหว้จ้ะ
นู่น หมอสวยหมอสวย
ลุงฉันไหว้
หมอสวย หมอสวยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
นั่นผี เอามาทำไมผีมาทำไม
ไม่ใช่ เป็นพยาบาล
อ๋อพยาบาล
ผู้ช่วยหมอ
พยาบาล เดี๋ยวคนไหนที่เรียนจิตเวชมาโดยตรง
คนนี้เลยครับพ่อ
ใจเองจ้ะ
ค่อยๆลูกค่อยๆเดี๋ยว
คนนี้เลยครับพ่อ
แม่ตกใจ
คนนี้เนี่ยเรียนทางเฉพาะเลย
ดีมากดีมาก
เดี๋ยวจะรักษาแม่ให้หายแต่คือว่าผมเนี่ยเก็บสมุนไพรไว้อยู่หลังบ้านเดี๋ยวผมจะเอาสมุนไพรเนี่ยมาให้แฟนผมเนี่ยเขาวินิจฉัยดู
ดีมากดีมาก
พ่อเนาะ
อ่ะงั้นรีบไปลูกรีบไป
ฝากแม่ด้วยนะ
จ้ะ
เอ๊ะหนูใจใช่ไหม
จ้า จ้าหนูชื่อดวงใจจ้ะ
แล้วเนี่ย จัน
ดวงจันทร์จ้ะ
นี่เขาเก่งเขาต่อลิ้นเองได้ไพ เห็น
จบศัลยกรรมมาพ่อ
เองหายแน่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ลุงไม่ต้องกลัวนะ ลิ้นลุงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เอ๊ะแล้วเดี๋ยว
ลุงจะพูดได้เหมือนเดิม
เจียม แล้วคุณพยาบาลนะเขารักษาโรคอะไร
อ๋อขอแนะนำตัวนะคะ
จ้า
เรียนเนี่ยเรียนโรคทั่วไปค่ะ
อ๋อ
คือจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ทั่วไปเลยค่ะ
ถ้า
เรียนทำได้หมดค่ะ
เป็นโรคเบาหวาน
โอ้ได้ค่ะ
ความดัน
ได้ค่ะ
โรคเอดส์
ได้ค่ะได้ทุกอย่างค่ะ
ได้ทุกโรคเลยเหรอ
ได้ทุกโรคเลยค่ะ
แล้วทำไมโรคตัวเองไม่รักษาล่ะ
อ๋อเป็นการทดลองทดสอบค่ะเป็นการทดสอบ
ปากดำอ่ะ
อ๋อไปดูดถ้อยเสียมาครับ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
มาเป็นไร
เป็นหมอเป็นแพทย์เหมือนกันไง
เอ๊ะแล้วเราจะเริ่มยังไงล่ะลูก
เป็นผู้ชำนาญการค่ะ
ก็ เดี๋ยวดวงใจ
ใครจะรักษาก่อนก็ได้นะคะ
ต้องดูสมุนไพร
เชิญนะคะ
ที่พี่บรรจงเอามาก่อนจ้ะ
อ๋อ อาจจะถ้าอย่างนั้นเชิญคุณพยาบาลมาใกล้ๆ
เชิญค่ะค่ะค่ะ
พรจ๋าพรพยาบา
ขอโทษนะคะคนไม่เกี่ยว
ลสวย
กรุณาออกไปสักนิดนึงนะคะนะ
พยาบาลสวย
เดี๋ยวตรวจร่างกายให้แม่ฉันก่อน
พยาบาลสวย
ค่ะค่ะ
นะ
คุณพยาบาลผมบอกก่อนอย่า เดี๋ยวพร
ช่วยจับไว้ช่วยจับไว้จับไว้
เดี๋ยวพรจ๋ากลัวอะไรกลัวอะไร
จับไว้
ผี
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ใช่ผีค่ะ
นี่พยาบาลสวย
พยาบาลค่ะเ
พยาบาลมันเป็นแฟชั่นเขาแต่งหน้าสวย
ป็นพยาบาลใช่ค่ะเป็นแฟชั่นค่ะ
ไม่ต้องกลัวผัวอยู่ด้วยผัวอยู่ด้วยไม่ต้องกลัว
ก่อนอื่นนะคะขอตรวจก่อนนะคะ
นี่เขามาเป็นเพื่อนเล่นเป็นเพื่อนเล่น
เดี๋ยวขอ
นี่ของเล่นของเล่น <laughs> ของเล่น ต้องหลอกล่อไว้ก่อนคุณพยาบาลต้องหลอก
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคุณป้าค่ะคุณป้าค่ะไม่จะเรียกคุณป้าจะน่าเกลียดไหมเนี่ย
พร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพร
เดี๋ยวขอจับชีพจรก่อน
ตุ จ้ะ
เดี๋ยวมานี่เหรอจะหนีไปไหนจะอ๋อ
นี่อะไรครับนี่อะไร
จับชีพจรค่ะ
เป็นยังไงครับ
ตอนนี้อยู่สี่แยกไฟแดงค่ะ มันพักอยู่จับได้แล้ว
เดี๋ยวชีพจรหรือจราจร
ไปชีพจรค่ะค่ะ อันนี้เป็นอันว่า
ครับครับ
รู้สึกว่าจะรุนแรงไปนิดนึง
อ๋อแสดงว่ากำลังร่างกายปั่นป่วน
นะคะ ปั่นป่วนค่ะแต่
เลือดเดินไม่สะดวก
ออกไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่พ้นมือหมอค่ะ
เป็นพยาบาลหรือเป็นหมาแน่
จะเป็นอะไรแน่
เขาเรียกหมอกันค่ะ
อ๋อ หมอพยาบาล
ขอตรวจหัวใจขอตรวจหัวใจหน่อยนะคะ
จ้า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 ค่อยๆค่อยๆใจ อ๋อนี่เครื่องแพทย์สมัยใหม่แล้วเนี่ยเครื่องมือแพทย์
โอ๊ย ไม่ได้แล้วค่ะ
ทำไมครับ
คนไข้รู้สึกว่าหัวใจจะช้าลงค่ะ
อ้าว
มันเป็นอันตรายค่ะตอนนี้สโลโบเลโลเลยค่ะ
คืออะไร
จังหวะค่ะ เต้นผิดจังหวะแล้ว
อ๋อ
แต่ตอนนี้กำลังจะ เริ่มมาเป็นจังหวะมีกินไม่มีกินก็มีกินค่ะ มีกินค่ะ
เดี๋ยว ภาษาพยาบาลนะผมฟังไม่ออก
ขอฟังไม่ออก
เอาภาษาชาวบ้าน
เป็นศัพท์แพทย์ค่ะ
จะเอาภาษาชาวบ้านผมจะได้รู้เรื่อง
โอเคค่ะถ้าจะให้ดีสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับครับครับ
ต้องอย่างนี้นะเดี๋ยว
จ๋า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 
ผัว
จ๋าจ๋า
จะ
เหม็น
ไม่ว่าคุณพยาบาลเขา
เอ๊ะ
เอายามาเอายา
เดี๋ยวขอโทษครับคุณพ่อขา
ครับ
ทำไมคนบ้ารู้ว่าเหม็นค่ะ
คือเขาเอายาเหม็นยาเหม็นยา
หรือว่า ไม่อ๋อเหม็นยาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหม็นยาเหม็นยา
ขอตรวจไขข้อกับเส้นเอ็นหน่อยนะคะ
เดี๋ยวนี่เครื่องมือแพทย์เดี๋ยวนี้
ค่ะเครื่องมือแพทย์
อะไรครับเนี่ย
อันนี้ค้อนค่ะ ดูให้ดีนะเป็นค้อนข้างนี้เป็นค้อนข้างนี้เป็นขวานค่ะ
เอ๊ะ ทำไม ทำดีๆนะครับท่าน
เดี๋ยวนะคะโอเคนะคะอยู่เฉยๆนะคะคุณแม่ขา อุ้ย
ไขข้อไปเนี่ย
นี่ได้ ยังไม่ได้เจาะเลยค่ะเดี๋ยวค่ะคุณแม่
ใจเย็นจ้าพรใจเย็น อ๋อใช่ใช่ใช่ ไขข้อไม่ดี
จะได้โดนตัวเองบ้าง อุ้ย
เป็นไงครับพยาบาลไขข้อเมียผมเป็นไง
ตอนนี้รู้สึก ดีมากค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลเลยค่ะและตอนนี้คนไข้นี่อุจจาระปัสสาวะมากแค่ไหนคะ
อ๋อ เอ๊ะไม่
วันหนึ่งกี่ครั้ง
โอ้โหบางครั้งก็ไม่ถ่ายเลย
ไม่ได้เลยฉะนั้นปิดม่านเลยค่ะ
ทำไมเขาจะทำอะไรครับ
ต้องดูดอุจจาระออกค่ะ
อ๋อ บ้านผมไม่มีม่านเดี๋ยวหนูปิดตาไว้ลูกปิดตาไว้
ไม่ได้
ไม่เป็นไรปิดตานะคะ
ปิดตาไว้ลูกปิดตาไว้ <laughs> ปิดตาไว้
อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่าหาว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
ครับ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 
อุ้ย
เดี๋ยว อะไรครับเนี่ย
อันนี้ที่ดูดอุจจาระค่ะ
เหมือนไอ้นี่เลย
อะไรคะ
เพื่อนผมเคยขายไอติม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
แม่คุณก็พูดไป เดี๋ยวนะคะ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อบ้านผมร้อนบ้านผม พัดลมไม่มี
ค่ะ อันนี้ก็ฉี่นะของคนไข้ นะ
อ๋อต้องตรวจปัสสาวะ
อันนี้ ตรวจปัสสาวะเอาไปตรวจปัสสาวะค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
คราวนี้ก็หมอจะฉีดยาชาให้สักนิดหนึ่ง
อ๋อได้ครับได้ครับ
นะคะ
โอ้
เข็ม
อ๋อไม่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวช่วยจับไว้
ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผัวอยู่ผัวอยู่
ช่วยจับไว้ช่วยจับไว้
ผัวอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช่วยจับไว้ช่วยจับไว้จับไว้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพรไม่ต้องกลัวพร
จับไว้จับ
ไม่ต้องกลัวพรจ๋าพรไม่ต้องกลัว
เป็นไงเป็นไง
พรไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว
เป็นไง
หม
หมอ
อเขาฉีดตัวเอง
ไม่เจ็บ
ชา
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เจ็บไหม
จ้าไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ชาไหมชาไหม
ไม่ชาไม่ชา
ไม่ชา
หมอเริ่มชา
เดี๋ยว
เดี๋ยวหมอตาย ตายแล้วพี่ทำอะไรเนี่ย
ไม่หมอแกล้งหมอแกล้ง
ไม่ได้แกล้งหรอกกูเป็นจริง
ทำอะไรของพี่เนี่ยฮะ
อ้าวหมอเดี๋ยวปัสสาวะเดี๋ยวหมอปัสสาวะเมียผม
ตายแล้วครับ
ปัสสาวะเมียผม
แต่ก็ดีค่ะมันเป็นไอโอดีนอย่างดีค่ะ
อ๋อ
เป็นอันว่าเดี๋ยวคราวนี้ก็จะจ่ายยาให้รับประทานค่ะ
บำรุง จ้าจ้าจ้า
ก็ไม่มีอะไรนะคะ
ครับ
อาการทั่วไปก็เป็นปกติ
ครับ
ก็เช้าเม็ดเย็นเม็ดนะคะ ยาค่ะ
อันนี้
ยากิน
ยาทานเหรอครับเนี่ย
ยารับประทานค่ะ
เขาทานยังไงครับ
ก็อ้าปากแล้วก็กรอกใส่เข้าไป
เดี๋ยว ไม่เม็ดขนาดนี้
ค่ะ
โอ้โหเวลาทานเราหั่นครึ่งได้ไหม
มันไม่ได้ค่ะแบ่งครึ่งไม่ได้ครับไม่ได้บอก
แล้วเราต้องทานยังไงครับ
ก็ค่อยๆหยอด
เดี๋ยวเอาติดคอแล้วติดคอกัน
ทำไมสาธิตอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
ไม่ผมเป็นห่วงเมียผมเดี๋ยว
โอ้มึงไม่ได้ห่วงหมอเลย
ไม่ถ้าเกิดนั่นเราหั่นแบ่งครึ่งได้
ได้ค่ะ
ค่อยๆทานทีละ
อันนี้เป็นอันว่าจัดยาให้เสร็จพิเศษคราวนี้ก็จะเป็นกาย บำบัด
อ๋อผมเคยได้ข่าวคนข้างบ้าน
ค่ะ
ต้องมีการบำ
บำบัด
บัดคนไข้เวลาเพลิดเพลิน
ค่ะเพื่อจะได้ออกกำลังแล้วก็จะได้รู้ได้เตือนความจำว่าเขาเคยทำอะไรมาบ้างเกิดไปเจอภาพซ้อนภาพอะไรขึ้นมาเขาจะได้เห็นเป็นภาพที่
มี เขาจะได้
ถูกใจ
จำได้
ค่ะ
ดีครับดีครับแล้วต้องให้ผมทำยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อ พวกเธอก็อยู่เฉยๆคอยจับคอยดูคนไข้ว่ามีอาการอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวหน้าที่เป็นของหมอเองค่ะ
อาการเป็นยังไง ได้ครับได้ครับขอบคุณพยาบาลจะเล่นกับพร
ค่ะ จะออกกำลังกายคุณแม่ถ้ามี
ออกกำลังกาย
เวลาก็ออกด้วยนะคะนะครับให้ตื่นเต้นนะคะ
เดี๋ยวพรดูนะพรดู
เต้นเต้นชอบ
แก
ยามเธอยวนยิ้มจิ้มริมพิมพราวดังไฟเผาดวงใจพิศวาส ดังบุพเพสันนิวาสสร้างกัน เราเจอกันนั้น เราพบกันมา นานสักร้อยพันปีเหมือนกามรี เธอน้องมาสถี
เก่งมากเก่งมาก
ปั่นป่วนดีด้วยรักรักใจ โอ้ความรัก รักรักใจ Hindari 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 อินดาลิ อินไหนเต้นสิ
ผมก็นึกว่าคุณหมอร้องอะไรอ๋อให้เต้นซีเต้นซีอ๋อ
เต้นสิ
ขอโทษครับขอโทษ
หมอเต้นคนเดียวจะตายค่ะ
ขออีกทีขออีกที
โอ้
ขออีกทีครับขออีกที
อีกทีนะ
ขออีกที
ทีสุดท้าย
ครับผมเอ๊ะเดี๋ยวมีแต่ชุดหมอชุดเดียวเหรอครับ
ที่หมอจะ อ้าว
เมียผมเนี่ยมองแล้วมันไม่เจริญหูเจริญตาคนไข้อาการไม่ค่อยสดชื่นเลยอ่ะ
โอ้ ก็จะมีนิดหน่อย
ครับครับ
คือไม่มากมาย
อ๋อจ้ะ
เอาแค่ให้รู้ว่าเป็นภาพเคย
ให้มีสีสัน
ใช้
เพราะเมียผมเนี่ยเคยชอบของสวยๆงามๆเคยไปดูประกวดนางงามรำวง
อย่างนั้นได้เลย โอ้อย่างนั้นเคยเห็นภาพแล้วจะจำได้ไหม
เมียผมชอบมากเลย
จะได้แม่นเลยครับ
ครับครับครับ
สวย
ฮะ
สวยสวย
นั่นไง ตายคนอะไร
สวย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 เริ่มแล้วเริ่มภาพเก่าๆเริ่มกลับมาแล้ว
รู้ใจ โอเค
ครับ
จัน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 อังคารพุธ อังคารพุธ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เฮจัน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 อังคาร
ชุดสวยชุดสวย
พุธอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เฮ จัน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  อังคารพุธอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เฮจันทร์เฮ้ย
เฮ้ย
วายเดี๋ยว
เดี๋ยว
ใครบุกลุกคะ
หา ไผ่ดูพรก่อนดูพรก่อนดูพรก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวมันเรื่องอะไรกัน
ช่วยหมอด้วยค่ะช่วยหมอด้วย
มานี่ก่อนลูกมานี่ก่อน เสียหาร
ช่วยหมอด้วยอุ้ย
เดี๋ยว
คนนั้นมีปูน
ปืนไม่ต้องกลัวครับเพื่อนผมเองเพื่อนผมเอง
โอ้ย หมอจ้ะ
อ๋อไม่ต้องกลัวไม่กลัวเดี๋ยวหมอทานยาไปก่อนหมอ
หม อ
น้อย
เดี๋ยว
อย่า
ไม่ต้องกลัวเพื่อนผมเอง
ยิงหรือยัง
มันเล่นอะไรกันเนี่ย
ยัง
เขาล้อเล่นเขาเป็นคนชอบล้อเล่นเพื่อนผมเอง
ใคร ขอล้อเล่นเหรอคะ
เพื่อนผมเองเพื่อนผมเอง
อุ้ยเอาปูนมาเล่นมันอันตรายนะคะ
ปืนครับ
ค่ะนี่มัน.38ด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
มันเป็นแมกกาซีน
มึงเป็นใครวะเนี่ย
ผมเป็นหมาค่ะ
หมอ
เป็นหมอค่ะ
เดี๋ยวผมเคลียร์เองเพื่อนผม
ค่ะ
ปัจจพี
มีเรื่องอะไรนะหาร
ค่ะ
กูไม่เคยลืมคำสัญญาที่กูให้กันไว้
วาย
แล้วนี่เองยกขยงมาทำไมอ่ะ
กูจะไม่ละลานครอบครัวมึง แต่ไม่ยกขโยงมาได้ยังไง
ทำไม
มึงดูหน้าลูกกู